Hey yo what's up สวัสดีครับ เฮ้ย พี่เป้อยู่ใกล้จอจังเลย เดี๋ยวนะผมต้องอยู่ตรงไหน ผมต้องอยู่อย่างเงี้ย <laughs> พี่เป้สวัสดีครับ พี่เป้สวัสดีครับ นี่ไง <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่อง skyhook นะครับของคาริมอับดุลจับบาร์ ว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนนะครับเฟี้ยวจริงหรือแค่หยอกกันเล่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กูไม่ได้ไป track เองอยู่แล้วนะครับ ผมก็หาข้อมูลมาคือต้องบอกก่อนว่าคารีมเนี่ยทั้งชีวิตไม่ได้มีแค่ hook shot โอเคป่ะไม่ได้มีแค่ skyhook เนาะมันมีทั้ง dunk fast break layup ยิง mid-range นู่นนี่นั่น แต่ทีนี้ผมอะตั้งคำถามมานานแล้วจริงๆ เรื่องนี้ผมอยากทำเป็นปีแล้ว แต่ว่า ปัญหามันอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราจะหาแบบ precise หรือว่าแม่นยำจริงๆ เนี่ย ปัญหาเลยคือที่คุยกับพี่เป้แล้วคือมันไม่มีตัวเปรียบเทียบขนาดนั้น
อืม
ในยุคที่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ยังไม่มีการเก็บสถิติแบบเป็นจริงเป็นจัง เนาะ แต่ทีนี้เราจะมาพูดกันให้ฟังแล้วกันว่าในมุมของเราเนี่ยเราคิดว่ามันดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะนำเสนอนิดหนึ่งนะครับอันนี้จริงๆก็ให้มันดูเท่ไว้เฉยๆนะ เพราะว่าเราจะมาดูนี้นิดนึงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า <coughs> ทางด้านของลามาเมติกเนี่ยลามามาติกผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ คือเขาได้ตั้งกระทู้ไว้นานแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นแค่แบบ myth เรื่องเล่าว่าเลเกอร์ คือเขาใช้คำว่า efficient นะ หรือว่ามันมีคุณภาพมันมีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งทีเนี้ย เราข้ามทุกอย่างไปเลยก่อน แล้วเรามาดูตรงนี้ครับนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้นะครับ
อืม
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสถิติจาก Play-off นะครับฤดูกาล 1982 ถึง 1983 นะครับ ของคาริมอับดุลจับบาเนาะแล้วไอ้ที่ได้แต้มมันเนี่ย 17 18 12 13 อันนี้นะครับ ทุกคนอย่าคิดว่ามันคืออย่างอื่นนะ อันนี้มันคือ ลูก skyhook อย่างเดียว นะครับ ซึ่ง คาริมอับดุลจับบาเนี่ยนะครับ มีการยิง ลูก skyhook ในเพลย์ออฟ 82 83 เนี่ยนะครับ ในเพลย์ออฟ 15 เกมนะ sample มันเป็น small sample นะ ผมบอกก่อน 15 เกม คือ 9.4 ลูกต่อเกม ซึ่งก็ถือว่าเยอะไหมพี่เป้ จริงๆก็ถือว่าเยอะนะ skyhook เกือบ 10 ลูกต่อเกม เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
แล้วก็ลงไป 4.7 ลูกต่อเกม ด้วย field goal 50% นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อสรุป อันนี้คือข้อสรุปบทหนึ่งบทแรกนะจาก small sample ชิ้นแรกที่ผมหาข้อมูลมาได้นะครับคือ skyhook ของคาริมอับดุลจาบาเนี่ย มีใน Play-off ปี 82-83 เนี่ยอยู่ที่ 50% จากการยิง 9.4 ลูกเนาะซึ่งผมได้อ่านข้อมูลทั้งหมดในนี้มาแล้วคือส่วนหนึ่งที่ตอนเจอเบลเซอร์อ่ะเขาได้ไป 0.63% หรือว่า 63% ในการ skyhook เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยค่อนข้างตัวเล็กแต่พอมาเจอกับสเปอร์แล้วก็ซิกเซอร์เนี่ยเซนเตอร์ของเขาเก่งแล้วมีการ help defense สถิติมันก็เลย drop ลงมานะครับ เป็น 0.45% กับ 0.43% ทีนี้ อันนี้คือเซตข้อมูลแรกนะให้เราคิดไว้ก่อนว่าเซตข้อมูลแรกที่เราได้มาคือ 9.4 ลูกและทำไป 50% นะครับทีนี้ผมก็ไปเจอชุดข้อมูลที่2มาคือมีคนที่เป็นแฟนบอลอ่ะไอ้แฟนไม่ใช่แฟนบอลแฟนบาสเก็บมาว่า เขา track 33 เกมในระหว่างปีตั้งแต่ปี 1971 ถึงปี 1979 นะครับเขาบอกว่าการ skyhook ของคารีมเนี่ยนะมันจะมาจาก ในพื้นที่ short mid range อ่ะให้ทุกคนเก็บคำนี้ไว้ก่อนนะคือเขาบอกว่าค่าเฉลี่ย skyhook ของคารีมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 9 ฟุตเนาะแล้วเขาก็ยิง field goal จาก skyhook ลงไปเนี่ยประมาณ 53% ซึ่ง ใน 33 เกมนี้มันมี 5 เกมนะครับที่เจอกับวิลแชมเบอร์เลนด้วยเนาะซึ่งตอนที่เขาใช้ skyhook เจอกับวิลแชมเบอร์เลนอ่ะ เขามีเปอร์เซ็นต์ skyhook ลงแค่ 29% เท่านั้น เนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชี้ชัดนะว่าเวลาเขาเจอผู้เล่นที่สูงอ่ะ skyhook อันเนี้ยประสิทธิภาพก็จะลดลงนะครับ ทีนี้เขาเลยบอกว่าแต่ว่าถ้าเราตัดเกมที่เจอวิลแชมเบอร์เลนไปเนี่ย field goal จากการ skyhook ของ คาริมอับดุลจับบาเนี่ย จะขึ้นไปสูงถึง 56% ก็คือบวกไป 3% อ่ะถ้าไม่ได้นับเกมที่เจอกับวิลแชมเบอร์เลนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมที่1ในเพลย์ออฟถูกไหมแล้วก็ภาพรวมที่2ในผมคิดว่าน่าจะเป็น regular season นะครับก็คือ play off เนี่ย 50% จาก15 นัดแล้วก็ regular season เนี่ย 53% จาก33 นัด <coughs> นะครับเนาะแล้วทีนี้มันก็มีข้อมูลว่าทางด้านของคารีมอ่ะ ที่เขาพยายามหามาเนาะนะครับก็คือเขาเทียบกับแช็คเทียบกับฮาคีมเทียบกับคารีมแล้วก็โมเสสเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่า คารีมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ skyhook ด้วย volume ที่เยอะแล้วก็ efficiency ค่อนข้างมากเลยทีเดียวหรือเรียกได้ว่ามากที่สุดเลยทีเดียวก็ได้หากวัดจาก small sample นะทุกคนผมยังย้ำนะว่ามันคือ small sample อยู่นะครับทีนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าแต่เมื่อไหร่ที่ skyhook เนี่ยมันไกลกว่า9ฟุตเนี่ยนะครับ ทางด้านของคารีมจะมีการยิง skyhook ที่ไกลมากกว่า 9 ฟุตเหลือแค่ 44.4% เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ ก็เปอร์เซ็นต์ drop ลงมาเพราะว่ามันไกลมากขึ้น แล้วเขาก็บอกว่า 34% ของเขาเรียกว่าอะไรอะ skyhook ทั้งหมดที่เขา track มาไอ้33 เกมที่ผมได้บอกไปตอนแรกอะ 34% จาก 100% ที่เขา skyhook เนี่ยมันทำได้ 44.4% เท่านั้นในความสำเร็จที่เรานับเป็นfield goal percentage นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น raw material หรือว่าเป็นข้อมูลดิบในตอนนี้ ถ้าให้เราสรุปหยาบๆเนี่ย ก็จะมีทั้ง 50 เนาะใน playoff 53 ใน regular season 56 เมื่อไม่นับวิว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าค่าเฉลี่ยที่เราน่าจะใช้ได้เนี่ย เอาตีเป็นเลขกลมๆเลย มันอาจจะอยู่ที่ 52%พี่เป้ แล
อืม้
วมันก็น่าจะเป็นประมาณ 1.06 คือนั้น 1.06 แต้มต่อ possession ในเกม half court เนาะ
อืม
ทีนี้แหละนะครับ มันก็เรียกได้ว่า หมดหน้าที่ของผมแล้ว <laughs> ไม่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามคือไอ การยิง skyhook ด้วยระยะ short mid range เนาะพี่เนาะ นะครับ
อืม
ด้วยประสิทธิภาพที่ประมาณ 52%หรือประมาณ 1.06 point per possession หรือว่า 1.06 แต้มต่อการครองบอลเนี่ย มันดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราต้องเปรียบเทียบในยุคนั้นด้วย โอเค ทีนี้ผมให้แชร์หน้าจอพี่เป้เลยไหม
เอ
หรือว่ายัง
อก็จริงๆก็อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่นะ
โอเค อ่ะ พี่เป้ต่อเลย
คือ วิธีการเปรียบเทียบในยุคก่อนๆ มันก็เป็นอย่างที่เขาต้องทำนะมันคือการ hand track ก็คือ track ด้วยมือแหละคุณต้องไปดูว่า มันเป็นยังไง แล้วก็แบบ ก็ hand track แล้วก็อาจจะใช้ sample สักประมาณหนึ่งแต่ว่าทีเนี้ย มันก็ยังเป็น small sample อยู่ดีเนาะแล้วว่า
อืม
แต่ว่า30กว่าเกมเนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นมันก็ random มาจากตั้งแต่
71 ถึง 79
มันก็ random มานะมันก็อาจจะพอที่จะ พูดได้ประมาณหนึ่งว่า
อืม
โอเค แต่ผมว่ามันก็ยังอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือความน่าเชื่อถือแค่แบบ 50-60% อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่แน่ใจ
อืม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 เข้าใจ
มันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น small sample แล้วก็เป็นการ hand track hand track ก็เขาอาจจะทำดีก็ได้อาจจะเป็นคนที่ hand track ได้แม่นยำก็ได้ก็นั่นแหละแต่ว่า based on ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ต้องมาดูว่า อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า อย่างเช่นเรามีข้อมูลว่าในซีรีส์บางซีรีส์เนี่ยอย่างเช่นที่เขาเจอกับสเปอร์แล้วมันทำได้น้อยเนี่ย
อ่า อืม
อันนี้มันเกิดขึ้นในปีเท่าไหร่นะ1982 83ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเนี่ยผมขึ้นให้ละ
อันนี้เราต้องไปดูว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีม ระดับไหนเป็นทีมที่ defense เก่งหรือเปล่า
อืมอืม
หรือ มีเซนเตอร์ตัวใหญ่หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งผมว่ามันก็ ต้องลองไปดูอีกอ่ะมันก็ต้องลองไปดูเพิ่มเติมว่ามัน เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือมันแค่
ครู
เป็น stretch เขาเล่นไม่ดีก็ได้
เออเออ
เกิดขึ้นได้หมดเพราะว่าตรงนี้แต่อย่างเท่าที่ผมเช็คมาอย่างเงี้ยสเปอร์ก็เป็นทีมที่ไม่ได้ defense ดีนะ
อืมในตอนนั้นถูกไหม
เท่าไหร่ ในตอนนั้นปีนั้นเนี่ย
อืมอืม
มันอยู่แค่ประมาณกลางๆตารางเนาะส่วนซิกเซอร์เนี่ย
อืมอืม
top 5 defense สำหรับ
อืม
ซึ่งก็ ดูแล้วก็มีความส่วนเบเซอร์เนี่ยเป็นทีม แต่จริงๆก็คือเซนเตอร์ตัวเล็กกันแหละแต่ว่า overall defense เขา
ใช่
ก็
เขาดูดีนิดนึง
ไม่ได้แย่ก็ใกล้เคียงกับสเปอร์ แต่อาจจะแพ้ได้นะ
อืมอืม
ตรงนี้ผมว่าเรามันยังไงเดียวผมว่าถ้าเรามาดูเรื่อง
มันมีความคลาดเคลื่อนถูกไหม
ถ้าเรามาดูเรื่องตรงนี้ ว่า Skyhook เนี่ยมัน เท่าที่เขา track มาอย่างเงี้ย ที่บอกว่า 1.06 เนาะใน Play Off ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ว่ามันก็ถามว่าแย่ไหมมันก็ คือมันไม่ได้แย่นะอันนี้มันไม่ได้แย่ มันไม่แย่
อืม
1.06 เนี่ย ถึงเป็นตัวเลขทุกวันนี้มันก็ยังไม่แย่แล้วลองคิดว่าย้อนกลับไป30ปีเนี่ยหรือ40ปีเนี่ย
อืม อืม
มันต้องดีมากแน่ๆสำหรับ 1.06 แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันเกิดมาจาก
อืมอืม
stat ของที่เจอเบลเซอร์ทั้งนั้นเลยที่มัน shoot ขึ้นไป
อืมอืม
นอกจากมันต่ำกว่า1ทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ว่าถ้าเราถามว่า 0.93 เนี่ย มันแย่ไหม 0.93 เนี่ยถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ประมาณeffective field goal ก็ 40 46.5
สี่ 46 อืม
46 46 0.9991 ก็ 45.5 อย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าตัวเลขระดับเนี้ยมันก็ สำหรับในปีนั้นนะมันก็ยังดูต่ำกว่า league average อยู่ ถ้าทวน
อืม
มันยังต่ำกว่า league average อยู่ league average สำหรับ effective field goal มันอยู่ประมาณ 48 สำหรับปีนั้นนะ
อืม
แต่ทีเนี้ย league effective field goal ของปีนั้นเนี่ย มันก็ยังรวมเรื่องของ transition เข้าไปด้วยซึ่งเป็น easy bucket มากกว่า มากกว่า half court ลูก skyhook
อืมอืม
ที่ใน half court ถูกไหม
เราต้องบอกอย่างนี้ป่ะพี่เป้ว่าเราไม่มีข้อมูล
ทีเนี้ย ไม่มี
half court offense ในสมัยนั้น
เราไม่มีข้อมูล
เออ
half court offense ในสมัยนั้น ที่เราจะ
ใช่
บอกได้แน่ชัดเลยว่าคารีมเนี่ย ทำได้ดีหรือทำได้ไม่ดี เมื่อเทียบกับ league average
ที่ half court
ที่ half court
อืมอืมอืม
นั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงเนาะที่ก๊อตพูดมาก็คือเขา track 33 เกมเนาะ
ใช่ใช่
ซึ่ง
จะให้แชร์
เขา track
หน้าจอพี่เป้แล้วบอกนะ
แชร์เลยก็ได้เดี๋ยวผมเปิดหน้าเดียวกันนี่แหละคือเขา track 33 เกมเนี่ยนะ
โอเค ขยายหน่อยพี่ไม่เห็นเลย
อ๋อมันเป็นหน้า Excel แป๊บนึงนะ
ได้ได้
ผมอยากแชร์เป็นทั้งจอ ผมให้เอาดูหน้านี้ก่อนกันคือเขา track
ได้ได้
33 เกมเนี่ย แล้วก็ ผมคิดว่าเขา track 33 เกมเนี่ย มันก็เป็น sample ที่มากกว่าคนที่แล้วเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า
ใช่ใช่
คารีมเนี่ยมี field goal เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 53 เนาะ true shooting เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55 ซึ่งเรามองกลับไปเรามองไปถึง
อืม อืม
league average ในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย เราอาจจะพอจะสรุปได้ว่า คารีมเนี่ย สมมุติเรามาดูเรื่องของ FG ในช่วงนั้นๆเนี่ย คือมันไม่มีทางแตะตัวเลขของคารีมได้เลยอะสำหรับในปีนั้นนะ
อืม
ยิ่งในปีที่ไม่ค่อยมี3แต้มแล้วยิงกันแค่ 2-3 ครั้งบางปีชูขึ้นไป เอาเขา track
อ่าอ่า
3แต้มเกิดด้วยซ้ำ
อืม
แสดงว่า มันค่อนข้างการันตีว่าลูกที่เกิดขึ้นมันเป็น2แต้มทั้งหมด แล้ว true shooting เนี่ยมันแปรผันแค่ลูกโทษเท่านั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันพอจะสรุปได้ว่าเขาอะ efficiency สูงกว่าค่าเฉลี่ยของลีก ถ้าพูดถึงคนที่ track คนนี้นะ คน
อืม
ของคนคนนี้ ก็
จากการเล่น skyhook ถูกไหม
ใช่จากการเล่น skyhook ที่เขาทำสำหรับ10แต้ม
อืมอืม
field goal เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าลีก ประมาณ 4% 4%
อืมอืม
สำหรับนั่นแหละครับก็คือประมาณนี้ก็คือ10คือแค่ skyhook เนี่ย efficiency มากกว่าค่าเฉลี่ยของลีก ประมาณ 4% นะซึ่งค่าเฉลี่ยของลีกเนี่ยมันรวม transition ไปแล้วด้วยนะ แสดงว่าถ้าพูดแค่
อืมอืม
half court เนี่ยคารีมอาจจะสูงมากกว่าถึง6 7 8เป็นไปได้ผมว่ามันอาจจะพูดได้ ในแง่ของ over ในแง่ของเรื่องของ efficiency ที่มันจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของลีก
อืม
มันอาจจะเป็นไปได้
แต่ย้ำนะว่ามันไม่ชัวร์นะทุกคน <laughs> ย้ำก่อนนะ เออ นะครับ
ก็ มันมีเมื่อกี้เห็นพอดีผม มีข้อมูลนิดนึงว่าคือผมตอนผมเคย ประมาณว่าก็เคยไอ้นี่มาแหละเหมือนก็มีช่วงที่ผมสนใจเรื่องบาสมากกว่านี้นะ ก็อาจจะพอจะ ก็ผมก็จะเป็นเหมือนกับเป็นข้อมูลที่ผมเคยหาไว้นะอันนี้ก็ คือเป็นการคืออาจจะมาสนับสนุนความคิดของ คนใดสักคนหนึ่งที่พูดเรื่องของการเจอวิวแล้วก็ efficiency มันตก
อืม
เนี่ยเป็นการที่เขา track เป็นการที่ track คารีมเมื่อเจอกับAll Star Center
อืม
เนาะในปี1973ถึง1977เนี่ยเขาก็พบว่าคารีมเนี่ย efficiency ของคารีมเนี่ยถูกดึงลงมาในหลาย ๆ ครั้ง
อืม เจอบิลวอลตัน เจอเดฟโคเวน
ใช่ VS League Average
บ๊อบแม็กอาดูถูกไหมอืมอืม
ไม่ แบบสั่นอย่างนี้ไม่รู้ จุดขาวก็คือ VS League Average เนาะซึ่งก็เนี่ยเห็นไหมถ้า VS League Average เนี่ยพอเจอวิลบอสตันแล้วตกลงมา ประมาณหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าเจอใครเดีย
เนี่ยโคเวนไง
ก็ คือบางคนก็ไม่ได้ตกบางคนก็ตก บางคนก็เพิ่ม
อ่าอ่า
มันก็อาจจะพูดได้ ถามว่ามันก็อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกว่ามัน
ว่าแต่ละทีมแม่ง defense กันยังไงอีกถูกไหม
ผมก็บอกไม่ถูกว่าแต่ว่าผมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มันจริง ๆ แล้วมันมีแค่ครั้งเดียวที่ efficiency เพิ่มชัดเจนเนาะ
อืมอืมอืม
ก็ ยังไงดีอ่ะมันก็
คือเราสามารถสรุปแบบคร่าวๆได้ไหมว่าเมื่อเจอ center all-star ด้วยกัน efficiency เขาจะตก
เดี๋ยวนะผมว่าอันเนี้ยผมผิดละ มันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้อันเนี้ยเท่าที่ผมน่าจะ โอเคผมน่าจะผิดเองอันนี้ผมน่าจะผิดเองผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ คารีม defense มากกว่าอันนี้ ผมผิดแล้วกันจริงๆอันเมื่อกี้พูดเมื่อกี้ตัดเลยได้เลยนะ
โอเคโอเค
ก็ผมอันนี้ผมผิดเองเพราะว่า มันเป็นการ defense นะผมอาจจะเอามาผิดอัน แล้วก็ แต่สำหรับ offense เนี่ยผมไม่มีข้อมูลเรื่อง half court เลยผมมีข้อมูลแค่ overall ที่ผมเคยทำไว้
อืมอืม
แล้วก็ ก็มันก็อาจจะนอกประเด็นเรื่องของวันนี้ไปสักหน่อยเนาะแต่ว่า
อืมนอกประเด็น skyhook ไปสักหน่อย
เวลาเราเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยมัน เราไม่มี base ว่าเขาเล่น half court แค่ไหน เขาเล่น half court
อื ม
เขาเล่น half court efficiency เป็นยังไงทั้งลีกอะซึ่งมันไม่เหมือนยุคนี้ที่มันอาจจะค่อนข้างมีตัวเลขให้เราเห็น
อืมอืม
ว่าเรามีตัวเลขของ overall ถ้าเรา เปิดในพวก Basketball Reference อะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวเลข overall เวลาเล่นทั้งหมด offensive rating ของทั้งหมดเก็บไว้ให้ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเปรียบแล้วเอามาเทียบกับ
อืม
efficiency ของผู้เล่นได้
อืม
ค่าเฉลี่ย efficiency ของลีกอยู่แล้วอ่ะ แต่มันแค่ไม่ได้แยกมาให้แค่นั้นเอง ซึ่งก็ผมก็ เคยเก็บข้อมูลไว้เนาะแล้วก็ มันสามารถ plot ออกมาได้ plot ว่าคารีมเนี่ยอยู่ใน rank ไหนเมื่อเทียบกับ league average ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้า ไปโดยสรุปเลยนะก็คือคารีมเนี่ย ก็อยู่ทุกๆปีเนี่ยคารีมเนี่ยเป็นคนที่ efficiency ค่อนข้างสูงนะ มีตั้งแต่บวก
อืม
ในช่วงแรกๆนะไปจนถึงแบบบวก6บวก10บวก8ก็พูดง่ายๆว่าผมว่าประมาณ9 9 6 9เงี้ยจนกระทั่งท้ายๆ อาจจะแต่มันก็ยังสูงกว่าท้ายๆที่มันต้องลด volume ลงมา หรืออะไรเงี้ย แต่ผมว่ารวมๆก็ยังเป็นคนที่
อืม
efficiency สูง แทบจะทุกปี
มีติดลบปีเดียวเองเหรอ
แค่ มีติดลบปีเดียวซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร น้องมันเล่นแค่พัก
อืม
การเจ็บหรืออะไรกันมันเล่นน้อยกว่าปีอื่นเยอะ
อ่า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 
เนาะก็ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ผมมันอันนี้ โอเคอันนี้ผมทำเองนะมันไม่ผิดแล้วแหละ ก็อันเนี้ย ก็ ประมาณเนี้ยก็อยากให้เห็นว่าตัวเลขจริงๆของคารีเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบแบบ
อืม
overall ได้ แล้ว play off เนี่ยเราก็ adjust ตามคู่แข่ง ว่าจะประมาณไหน ก็ ถ้าเราดูนะคารีก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มเนี่ย efficiency ประมาณ10ได้หลายๆปีเนาะแล้วก็ หลายๆปีก็อาจจะมี7 8หรืออะไรเงี้ย ก็เป็นผู้เล่นที่ทำได้ดี play off ก็ยังทำได้ไม่เลว เนาะสำห
อืม
รับคารีมนะอันนี้คือ play off นะ ก็ยังทำได้ไม่ค่อยไม่แย่เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมว่าเพราะว่าถ้าพูดเรื่องอื่นเนี่ยมันก็อาจจะ เยอะไปแล้ว
กลายเป็น overall ไปแล้วอืม
แต่ว่าในกราฟเนี่ยที่มันขึ้นไปไม่หมดเนี่ยเพราะว่าผมเป็น criteria ส่วนตัวนะประมาณ27แต้มแล้วก็ บวก 4% ที่จะถูกพอร์ต
อืม
ซึ่งมันมีประมาณ5ปี สำหรับ27เกิน27แต้มเนาะแล้วก็บวก4เกินบวก 4% สำหรับ Play Off เนี่ยก็จะประมาณ26แต้มแล้วก็บวกประมาณ 3% ที่จะถูกพอร์ตเข้ามา ก็มี3ปี
อืม
เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ ถือว่าทำได้ดีอ่ะ ทำได้ดี
อืม
เพราะว่าเอาพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะตอนผมทำมาเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่คนเองนะที่สามารถ เข้ามาติดใน list นี้ได้ซึ่งผมไม่ได้ทำประมาณ2-3 ปีหลังนะ ก็น่าจะถึงประมาณปี2020แล้วก็ขี้เกียจทำแล้ว ก็ผมว่าแกก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเนาะ เป็นตัวเลขที่ น่าประทับใจมีไม่กี่คนที่เข้ามาติดในเกณฑ์ที่ผมให้ไว้ได้แล้วผมคิดขึ้นมาเอง
อืมอืม
นั่นแหละ ประมาณ
โอเค โอเคคืออย่างที่เราบอกอะเนาะ ว่าในสมัยนั้นมันไม่มีสถิติอะไรมาให้เราสามารถใช้วัดได้ เนาะคือถ้าใครอยากเก็ตเข้าไปอีกเนี่ยว่าทำไมเราถึงต้องใช้ สถิติในปีนั้นๆหรือว่าต้องใช้ค่า relative shooting true shooting percentage เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ตัดเรื่องยุคเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นออกไปเนาะไม่งั้นเราก็จะมานั่งเถียงกันว่าเฮ้ยยุคนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าไอ้ที่เราเปรียบเทียบอะคือเปรียบเทียบกับปีนั้นๆ
มันเป็นการตัดประเด็น ที่มันที่ตัดน้อยออกไปได้เลย ที่มันง่ายที่
อืมอืม
ก็จะบอกว่าคือผมว่าชอบเห็นว่าแบบ
ใช่ใช่
ยุคนี้ไม่เล่น defense หรืออะไรมันก็แต่ว่ามัน ถ้าเรา relate ดีแหละเราเทียบ
ก็ เราก็ช่าง เออ
สิ่งที่คือสมมุติว่า ผู้เล่น A ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย 5% ในสมัยนี้กับ
อืม
ผู้เล่น B ที่ทำในสมัยก่อน ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย 5% มันก็คือผู้เล่นที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย 5%
อืมโดยที่เราไม่ต้องคิดว่าไอ้
ใช่เลยเราต้อง
นี่เล่นเกมแล้วเก่งเพราะว่ามึงใช้ค่าเฉลี่ยค่ากลางของลีกในปีนั้นๆอยู่แล้ว
แต่มันง่ายกว่านะ
เออ นะครับ
มันจะง่ายกว่าในการ
ใช่
คอมเพลอะไรสักอย่าง มัน
อืม
ก็เหมือนกับการไม่งั้นถ้าเราดู stat ยังไงผู้เล่นทุกวันนี้เก่งกว่าผู้เล่นยุคก่อน
ใช่ใช่อยู่แล้วเออ
แน่นอน
นะแต่ว่าทีนี้เราถ้าเราจะให้สรุปเรื่อง skyhook เนี่ยคืออย่างที่พี่เป้บอกแหละว่าค่าเฉลี่ย overall อ่ะมันถ้าเราจะ ตีหัวเข้าบ้านเลยเนี่ยมันก็อาจจะสรุปได้เหมือนกันว่าแบบไม่ได้ precise เลยไม่ได้มีความแม่นยำเลยเราก็สามารถสรุปได้ว่าเฮ้ย การที่คารีมทำได้มากกว่าค่าเฉลี่ยในทุกๆปีอ่ะมันก็อาจจะเป็นหนึ่ง เครื่องยืนยันเล็กๆได้ว่าเฮ้ย skyhook ของเขาอ่ะค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะในสมัยนั้น แต่นั้นมันตีหัวเข้าบ้านอย่างที่เราบอกเพราะว่าจริงๆมันต้องใช้ ค่าของ half court มันถึงจะแม่นยำที่สุดเนาะ แต่ว่าก็ จริงๆแล้วเท่าที่ฟังมา ผมก็สามารถสรุปได้นะว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดกับประมาณ 50 ถึง 56% range ระหว่างเนี้ยในการ skyhook เพราะว่าสมัยนี้เขาก็จะนับเป็น short mid range ถูกไหมพี่ การที่ยิงถ้าเราเปรียบเทียบตีต่างหน่อยก็คือถ้า short mid range ได้ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลย ก็ถือว่าแล้วสมัยนั้นมันเป็น2แต้มเยอะอีก มันก็คงจะ เรียกได้ว่าโอเคอยู่ถูกไหม
50 50สำหรับ
อ่ะ
short mid range
ให้
ผมว่าเดือดอยู่นะ50สำหรับ short mid range
ไม่เพราะตะกี้ผมไปนั่งดูโยคิชมาโยคิชมัน61ไง
range คือโยมัน อีกเลเวลเนาะ
หรืออย่าไปนับมันหรืออย่าไปนับมัน
แล้วมันผมว่ามันก็ หมายถึงว่าแต่โยคินเนี่ยถ้าสมมติเรา based on ผมว่าประสิทธิภาพใกล้ๆเคียงกับคาริมนะ แบบ
อืมอืมอืม
80ได้หลายๆปี
อืม
ในปี
อืม
ที่แบบ low volume อะไรเงี้ยแบบแต่
อืมอืม
low volume ก็คือ26 27แต่ว่าถ้า30ก็อาจจะบวกสัก บวก6หรือบวก7
4 5 6อืมอืม
ก็จำตัวเลขไม่ได้นะแต่ว่าผมว่าเป็นคนที่ก็เทียบเคียงได้
อืมนั่นแหละงั้นสรุปตรงนี้เลยไหมว่า มันโอเคอ่ะ ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะถือว่าใช้ได้เลยอ่ะใช้คำนั้นได้ไหม
แต่ต้องโอเคแล้วแหละต้องโอเคแล้ว
เออเออเออ นะ ก็นั่นแหละอ่ะพี่เป้มีอะไรจะพูดทิ้งท้ายไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีก็ มีข้อมูลผิดนิดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ด่วนเนี่ยเตรียมมาอย่างด่วนด้วยเวลามา
ครึ่งชั่วโมง <laughs> ผมโยนขี้มาให้เองอ่ะ
ก็เลย หยิบมาผิด
ผมขอโทษเองอ่ะ
เมื่อกี้ลองหาอยู่ไอ้เดี๋ยวนานว่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยืด
<laughs>
ก็เอา เนาะก็ตัดไปนะตรงนั้น
ได้ นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็เอาตัวเลขมาคุยกันเนาะเอาความมีเหตุมีผลมาคุยกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เป้มากครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย